สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอด ดั้มTeam เช่นเคยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเจ้าก้านยาวหาปลาไหลฮะ ช่วงเย็นครับหลังจากเลิกงานครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ เพิ่งมาถึงครับ ไม่รู้ว่าได้กี่ตัวแล้ว เอ้าได้กี่ตัวแล้ว โอ้ เยอะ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 ซูมเนี่ย ปลาด นี่มันปลาไหลพ่อปลาไหลแม่ปลาไหลหรือเปล่าไม่ตัวใหญ่แท้แจ็ค
พ่อพันธุ์ครับพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ ได้สองตัวเลยโอ้ย
ตัวเล็กด้วย
ตัวเล็กด้วย นี่แหละครับ อย่างที่ผมบอกว่ามาบ่อนี้ได้กินปลาไหลแน่ๆฮะได้สองตัวใหญ่ๆแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะล้วงหาอีกนะ นี่ฮะพนักงานเรา นี่ครับหลังเลิกงาน ทีมงานเราก็จอดกันหมดแล้ว เราก็จะหาปลาไหล เพื่อเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็ไม่รู้เอ้าได้อีกแล้วได้อีกแล้ว เฮ้ย ไหนไหน โอ้โหเออขุดนี่มันตัวใหญ่สุดๆเลยไหมเนี่ยโอ้โห โอ้ยตัวนิดเดียวก็เอาเนาะเอาเอาเข้าไป นะฮะ ก็เป็นอะไรที่สนุกสนานนะของทีมงานครับ ผมบอกแล้วไงว่ามาบ่อนี้มีปลาไหลแน่นอนครับบ่อที่ว่าขุดสองบ่อติดกันครับ อ่า อะไรบีบแต่อะไร ฮะ นี่แค่ล้วงแค่หลุมเดียวนะประมาณนี้นะ ยังได้ต้องเยอะเลยฮะ จะไปล้วงตรงไหนอีก โอ้โห ผมว่าน่าจะมีอีกนะ เพราะว่าก่อนที่จะ ทำงานอยู่บ่อนี้อาจารย์ทุยมาเดินสำรวจแล้วครับ มาเดินสำรวจบอกกับผมว่าได้กินปลาไหลแน่นอนนะ ไหนตรงไหนตรงไหน อ่ะ ต่างคนต่างเห็นรูฮะ เห็นรูปลาไหล ผมเกือบกลับมาไม่ทันเลยนะ อยู่หน้างานครับพอรู้ว่าเลิกปุ๊บผมก็เลยรีบมาเลยโอ้ได้ได้ได้ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก โอ้ลูกปลาลูกปลาไหลเยอะจริง ฮะ ตัวเล็ก โอ้สะสะสมไม่ปล่อยเลย ต้มเป็ดเอา สม <laughs> มานะครับ คนชอบหาปลาไหลเอ้ยมาถึงก็ชี้เลย หัวหน้าแม็กมาถึงก็ชี้เลยฮะ โอ้ โอ้ เอาเอาเข้าไป บอกว่าสะสมไปเรื่อยๆฮะดูดูเต็มไม้เต็มมือสองไม้สองมือฮะเอาเอาเข้าไป <laughs> ยามเย็นครับยามเย็น ผมว่าเอาวันละนิดวันละหน่อยพออย่าเอาเพิ่งเอาหมดเลยเผื่อไว้พรุ่งนี้บ้าง ล้วงเหลือหาพรุ่งนี้บ้างฮะอ่ะช้อนมาแล้วฮะ ช้อนแล้วก็มาเกลี่ยฮะ เกลี่ยหา ผมนึกว่าเจ้ากันยาวจะไม่หมานแล้ว โอ้โหหมานเหมือนกันนะหมานหาปลาเหมือนกันถ้าเป็นหัวหน้าโจ้ยโอ้โห รับรอง ทุกซอกทุกมุมครับ ไม่มีเหลือแน่ฮะบ่อลูกนี้ฮะเพราะว่าเราต้องทำการลอกบ่อทั้งบ่อฮะ ปลาไหลไม่มีเหลือแน่ แต่ผมว่า พอแค่นี้ก็พอต้มพอผัดนะนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยหากันใหม่ นี่ สงสัยจะเอาแค่นี้จริงๆมั้ง ได้สองตัวใหญ่ๆเลยฮะกับลูกมันประมาณสี่ห้าตัวฮะ ไอ้ได้กี่ตัว ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้มีไหมเนี่ยเนี่ย ฮะแต่ไอ้นี่ตัวไหมเนี่ย เย่เล่นครับลูกน้อง โอ้โหใหญ่จริงๆ
อะไรตะเพ่ง
โอ้ นี่มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
เม็ดรูรูผมเอาไม้วางไว้ตรงรูไม่เห็นเนี่ย
อ๋อมันมีอีกมันมีอีก
มีรูอยู่
อ่ะ จะล้วงครับเห็นครับเห็นรูอีกรูหนึ่งจะมีไหม โอ้ใหญ่ครับ ดีมันไม่ออกหูนะ ฮะ
ออกหูไหมเฮีย
ออกหูไหมเนี่ย
เกือบครับเกือบออก
เกือบออก
ออกดัง
อ่ะว่าตรงนี้มันมีอีกรูหนึ่ง มีไหม ถามทีมงานบอกว่าอาจารย์ทุยหลังเลิกงานแกมาขุดเลยนะ ขุดเลยครับเพราะว่าแก มาเดินดูแล้วว่ารูนี้มีปลาไหลแน่แกมาล้วงเลยแล้วก็ถูกจริงๆของแกฮะ เนี่ย
ซ้ายไม่มีหรอก ถ้ามีมีแต่
ถ้ามีมีตรงไหน
แถวเนี้ย
เอ้ย กินวันละนิดวันละหน่อยพอจะเอาทีเดียวหลายตัวไหมนะ เอาไว้เผื่อพรุ่งนี้บ้างดิ
เอาให้สะใจไปเลยเฮีย
เอออย่าพรุ่งนี้
เดี๋ยววันนี้หมดปะเนี่ย
เอออย่ามันหมด เพาะไว้ก่อนเพาะเพาะไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาหาต่อ
แม็กมาประทันเลยวะ
หาวันละนิดวันละหน่อยเอา
ไหลมาประทันเลยวะพอได้
นี่ทีมงานบอกว่ายังมีเหลืออีกนะปลาไหลฮะ
ตามแม็กมาประทัน ก็ได้จับเลยวะ
อ่ะ เดี๋ยวก็ลงไปในน้ำอีก
จัดไปด้วยครับเนี่ยเราตัวข้ามลงไปละ
ยังไม่เปิดอ่ะนี่คือบรรยากาศยามเย็นครับ หลังเลิกงานเราก็หาปลาไหลฮะ ผมสงสัยแล้วนะ ว่าคงจะเป็นกับแก้มฮะ ไม่ใช่กับข้าวหรอก ฮะเอาเป็นกับแก้มหรือกับข้าว
กับแก้มก่อนเฮียพรุ่งนี้ค่อยกับข้าว
เลยวันนี้วันนี้กับแก้มเลยพรุ่งนี้ค่อยกับข้าวเอาเข้าไปโอ้ แล้วเอามาใส่มอเตอร์ไซค์ไม่เอาไปใส่คู่ล่ะ เออเอาไปขับไป นี่ ไปเราไปที่แคมป์กันครับ นี่หลังเลิกงานบรรยากาศ ดูหาปลาไหลแล้วมาดูทีมงานว่าหลังเลิกงานทำอะไรบ้างครับ เติมน้ำมันครับ อืมเติมน้ำมันเตรียมพร้อมไว้เลย แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็ วัดน้ำมันเครื่องอาจจะระบี บางคนก็เป่ากองเป่าหม้อน้ำ
เออพูดคนเดียวนั่นแหละ
เอ้แล้วทำไมเอาแค่นี้เลย ปลาไหลอ่ะ นี่อาจารย์ทุยครับอาจารย์ทุย ไม่ค่อยยิ้มให้ผมหรอก เพราะอะไรเดี๋ยวฟันหลออย่าเห็นฟันหลอก็เลยไม่ค่อยยิ้มให้ผมหรอก นี่บรรยากาศยามเย็นเปิดฝาครอบเครื่องเปิดด้านข้างระบายความร้อนครับฟรีเครื่องไว้สักหน่อยหนึ่ง สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยดับเครื่องอ่ะ ไม่เคยเห็นกล้องเหรอ ฮะ
ผมรอไหมครับ
ผมรอไหมครับอ่า เอฟ ซี ครับอาจารย์ทุยถามว่าผมรอไหมครับตอบหน่อยนะตอบหน่อย อ่ะยกมาแล้วครับน้ำมันช่วยกัน คนไหนอยากจะเป่ากองก็ เป่ากองเป่าหม้อน้ำตามสบายครับเรามี เครื่องปั๊มลม เอาไว้ให้สำหรับบริการ ยกหัวเป่ากัน อ่าวันนี้ได้เห็นบรรยากาศยามเย็นหลังเลิกงานว่าทีมงานบุญรอดทำอะไรกันบ้าง นี่จ่อคิวกันเลย คนไหนเติมน้ำมันก็เติมไปคนไหนเช็ครถเช็คลาก็ทำไป แต่สองคนนี้ทำอะไรรู้ป่ะ นี่เปลี่ยนทำกับข้าวแล้วฮะเอ้ยกับแกล้มแล้วฮะ คุณอาแม็กวันนี้
ครับ
คิดเมนูยังครับ
ผัดเผ็ดก่อนเลยเฮีย
ผัดเผ็ดเลยใช่ไหม
ครับ
พรุ่งนี้ค่อยต้มใช่ไหม
ครับ
เรายังมีอีกหลายตัว
โอ้ยเยอะเป็นคลังเลยเฮีย
แล้วทำอะไรทำอะไรถูทำไมอ่ะ
ตัวเอาเมือกออกเฮีย
อ๋อทัวเมือกออก
ครับ
อ่ะนี่ฮะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็ ใส่ปากครับใส่ท้อง
เอ๊ะ
ผัดเผ็ดเลยแล้วมีเตรียมเครื่องไว้ยัง
เดี๋ยวผมซื้อครับ
เดี๋ยวไปซื้อออกไปซื้ออ่ะ เดี๋ยวออกไปซื้อกัน
อัดเอาเขียงมา
อ่ะเอาเขียงมาแล้วครับเอาเขียงมาแล้ว ผมไม่ให้ดูตอนฆ่าดีกว่ามันบาดเสียวอันตราย อันนี้พ่อผมครับพ่อผม ผู้ส่งกับข้าวส่งน้ำมันให้ผมครับ นั่งอยู่ ท้ายรถท้ายรถ อ่ะเดี๋ยวมาดู หัวหน้าแม็กเติมน้ำมันครับ บับอ่านี่นี่
ตรงแตงครับตรงแตง
กางเกงตัวนี้ขอซื้อต่อได้ป่ะ ยี่สิบบาทไหมโอ้โหใส่จนคุ้มเลย ดูดิขาดหน้าขาดหลัง จะไม่มีที่จะไม่ขาดแล้วมั้ง นี่กรอกน้ำมัน ความเอาครับใช้ความเอาใช้ความเอา นี่ ก็อยู่ประมาณวันละ หก ห้าแกลลอนหกแกลลอนครับแกลลอนละห้าร้อยบาท ขึ้นอยู่กับว่างานเราทำงานหนักหรืองานเบา งานหนักก็หลายแกลลอนหน่อยงานเบาก็น้อยแกลลอนหน่อยฮะ อ่ะนี่คือบรรยากาศยามเย็นครับหาปลาไหลกับ ทำอะไรให้ดูนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ